ปิดเทอมที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้าง ทั้งผีเตียงกลืนชีพ คอมสะกดวิญญาณ น้อยนะ ทั้งทั้งที่เราอยากจะทำการบ้านแท้ๆ แต่แต่ตัวเรากลับขยับไปเอง เพื่อนเฮี้ยนโรงเรียนหลอน แม้แต่ปิดเทอมก็ยังต้องเจอทั้งซัมเมอร์และเรียนพิเศษ โอ้ยไม่ไหว เสียงสวดสั่นประสาท วงกต ทำไม ทำไมไม่อ่านหนังสือ
แล้วทำไมไม่ทำงานบ้านเลยเนี่ย แล้วทำไมไม่ช่วยแม่บ้างเลยอยู่บ้านอย่างเดียว แล้วทำไมถึงตื่นสายได้ขนาดนี้เนี่ยกี่โมงกี่ยามแล้ว แล้วทำไมถึงไม่ได้ช่วย
และมิติลี้ลับ พรุ่งนี้เปิดเทอมแล้วนะ ฮะ ว่าไงนะ ไวไปไหมเนี่ยการบ้านก็ไม่ได้ทำมัวแต่เล่นเกม และตอนนี้ก็ถึงเวลาของการเปิดเทอมสักที สวัสดี ฉันวงกต วงกตจากเพจ Ghost Room ผีบ้านแกสิ ช่วงเปิดเทอมใหม่แบบนี้ทั้งที ฉันเลยอยากจะมาแบ่งปันวิธีรับมือกับการเปิดเทอมใหม่ ในแบบของฉันเองยังไงล่ะ เริ่มกันที่การเช็คดูก่อน ว่าคนข้างๆเธอ หรือเพื่อนที่เดินสวนกันทุกวันที่โรงเรียนน่ะ เป็นคนจริงๆหรือเปล่า เพื่อนของเธอน่ะ ตัวเย็นเฉียบไหมททำไมมือเย็นจังอะและหรือว่าแกตายแล้ว
เรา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 ไม่ได้ตายตายนะวงกตแต่แต่แอร์ หนาวหนาวเกิน ไม่ไม่ไหวแล้วอะ
หน้าขาวซีด
สวัสดีจ้ะวงกต
เออ ฉันว่าดูรองพื้นหน่อยก็ก็ดีอะ หน้าลอยมาเชียว ไม่พูดไม่จากับใคร เฮ้ย เป็นไงบ้าง สบายดีไหม เออ มีเงาหรือเปล่า ฮะ ไม่ไม่มีเงาเหรอ หรือว่าหายตัวได้ไหม เอ้ย น้อยนะ ทำงานทีไรหายหัวทุกทีเลยไอ้หมอนี่ ถ้ามีอาการตามนี้แล้วก็ ระวังไว้ให้ดีแล้วกัน ต่อไป การที่จะอยู่ต้อนรับเปิดเทอมอย่างมีความสุขได้ เราก็ต้องดูดีในสายตาคุณครูซะก่อน ฉันเลยขอแนะนำเจ็ดวิธีนี้ วิธีที่หนึ่ง มาโรงเรียนแต่เช้า โอ้ย ง่วงอ่ะ วิธีที่สองทำตัวให้ถูกระเบียบตั้งแต่หัวจรดเท้า วิธีที่สามยกมือไหว้ทุกครั้งที่เดินผ่านอ่ะนั่นคุณครูนี่นะสวัสดีครับ วิธีที่สี่ ไม่คุยเสียงดังไม่เล่นโทรศัพท์ในเวลาเรียน ตั้งใจตั้งใจ วิธีที่ห้าส่งการบ้านให้ตรงเวลา <laughs> การบ้านครับ วิธีที่หก มีน้ำใจช่วยครูถือของ แหมวงกตเป็นเด็กดีจังเลยนะจ๊ะ วิธีที่เจ็ด เข้าร่วมเออ เข้าร่วมกิจกรรมโรงเรียน โอ้ย
สวยมากเลยจ้ะน้องวงกต
ถึงฉันจะไม่ค่อยชอบใจวิธีสุดท้ายสักเท่าไหร่แต่เอาเป็นว่า เท่านี้พวกเธอก็จะรับมือกับการเปิดเทอมใหม่ได้เป็นอย่างดีเลยล่ะ ถ้าพวกเธอชอบก็กดไลค์คลิปนี้เอาไว้ด้วยนะ ว่าแต่ พวกเธอล่ะ มีวิธีเตรียมตัวกันยังไง คอมเมนต์มาเลยแล้วครั้งหน้า ฉันจะมาพูดถึงเรื่องอะไรอีกอย่าลืมกดกระดิ่งช่อง Punica และกดไลค์เพจ Ghost Room ผีบ้านแกสิเอาไว้ด้วยล่ะจะได้ไม่พลาดเรื่องดีๆ